ท่านประธานครับ เคยเคยเคยมีประสบการณ์เนี่ยนะ ไปซื้อที่ต่างจังหวัด ปรากฏว่าลูกหลานมารุมล้อมคุณยายเต็มไปหมดเลยเพราะวันนี้คุณยายจะได้เงินก้อน นะเมื่อกี้ท่าน บอกว่าไอ้นี่เป็นอีกวิธีก็คือว่าได้รับบำเหน็จเป็นก้อนไปแล้วก็ไปบริหารจัดการเอง นะครับฉะนั้นเก็บไว้จนอายุหกสิบเนี่ย นะลูกหลานคงมารุมล้อมอาจจะหมดในวันรุ่งขึ้นเลยก็ได้ นะครับฉะนั้นเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ค่าเงินก็ไม่เหมือนกัน นะบางคนอาจจะต้องการเงินก้อนเพื่อไปลงทุน อันนี้ก็เห็นนะครับพวกพนักงานที่ทำงานรอจนอายุหกสิบได้เงินก้อนหนึ่งแสนกว่าสองแสนเข้าไปลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเยอะแยะเลย เช่นเดียวกันเงื่อนไขชีวิตต่างกันฉะนั้นผมอยากให้กองทุนเนี่ย หวยเกษียณเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับให้เหมาะสมกับชีวิตเขาให้เขาดีไซน์ให้เขาออกแบบเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตทำให้ชีวิตในวัยชราเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีคุณค่าต่อสังคมนอกจากคุณค่าต่อครอบครัวแล้วมีคุณค่าต่อสังคม สังคมจะได้เจริญยิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นภาระที่จะต้องไปแบกหามเพราะตอนนี้สังคมไทยเป็นสังคมสงเคราะห์นะครับงบประมาณที่ลงไปที่ผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสงเคราะห์หมดเลยฉะนั้นผมอยากให้ตรงนี้ให้เป็นโอกาสของเจ้าของเงินนะครับ ได้มีสิทธิ์เลือกว่าเขาจะเลือกเป็นเงินก้อนหรือว่าจะเลือกเลือกเป็นเงินย่อยๆรายเดือนที่เรียกว่าบำนาญครับขอบคุณครับ